สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ Jacky อีกแล้วนะคะ ภาษาเยอรมันกับ Jacky เนาะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนเรื่องของหรือคำกริยาอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือคำกริยาที่มีชื่อว่า lernen นั่นเองเนาะทำไมถึงพูดคำกริยาถึงเรื่องคำกริยาบ่อยนักนะคะ เพราะว่าคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ยสำคัญที่สุดเลย ทุกคนจะต้องรู้นะคะว่าคำกริคำตัวเนี้ยหรือว่าคำศัพท์ตัวเนี้ยเป็นคำกริยาหรือเป็นคำนามหรือเป็นตัวไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะสำคัญเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ของตัวนี้ไปแต่งประโยคนะคะ นั่นก็คือไปเขียนนั่นเองเนาะ ถ้าใครจะเขียนจดหมายหรือเขียนข้อความเล็กๆ หรือจะเป็นการพูดก็รวมอยู่ในรูปของแกมมาด้วยนะคะเอ่อตัวนี้เนี่ยวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงปัจจุบันอนาคตแล้วก็อดีตด้วยนะคะ perfect Präteritum แล้วก็ Plusquamperfekt นั่นเองเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคค่ะ อ่า lernen ในภาษาเยอรมันอีกครั้งนะคะ ลงท้ายด้วย an แล้วก็มีตัวที่เขียนตัวเล็กนะคะ เขาเรียกว่าคำกริยาในภาษาเยอรมัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำกริยาในภาษาเยอรมันเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ อ่า แล้วนั่นแปลว่าเรียนนะคะ โอเค so เราจะมาดูในรูปของปัจจุบันก่อน เวลาเราแต่งประโยคเนี่ย เราต้องรู้นะคะว่าเราจะเขียนในรูปของปัจจุบันอดีตหรือว่าอนาคตนะคะอ่ะปัจจุบันคือกำลังเรียนนั่นเองนะคะ มีตัวไหนบ้าง เราจะผันกับประธานนะคะเอ่อปัจจุบันในภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Präsens นะคะ so มีฉันค่ะ ประธาน มี du มี er มี sie มี es นะคะ ich lerne ฉันกำลังเรียน Du lernst เธอกำลังเรียน Er lernt เขาผู้ชายกำลังเรียน Sie lernt เขาผู้หญิงกำลังเรียน Es lernt มัน หรืออะไรก็ช่างที่ขึ้นต้นด้วย das นะคะกำลังเรียน so so จากนั้นนะคะ เราไปดูตั้งแต่สองคนขึ้นไปกันบ้างค่ะ Wir lernen พวกเรากำลังเรียน Ihr lernt พวกเธอกำลังเรียน Sie lernen คุณหรือพวกคุณกำลังเรียน Sie lernen พวกเขาทั้งหลายกำลังเรียน So ประโยคตัวอย่างค่ะ ฉันกำลังเรียนภาษาเยอรมัน ดูตำแหน่งของประโยคดีๆนะคะ So ประธาน ich ฉันนะคะ lerne คือเรียนหรือกำลังเรียนนั่นเอง ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Deutsch นะคะ So ich lerne Deutsch นะคะ โอเค มาเรามาดูกันนะคะ ในรูปของ Futur eins นะคะ นั่นก็คืออนาคตสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ โอเค อ่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ So จะทำหรือกำลังจะทำนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้เราจะใช้ได้ไหมเกี่ยวกับอนาคต เพราะว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเอ่อปัจจุบันสามารถใช้ในอนาคตได้ อนาคตก็ใช้ในอนาคตได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเอ่อปัจจุบันกับอนาคตเนี่ยสามารถใช้เอ่อรวมๆกันได้นะคะ โอเค เริ่มเลยค่ะ Ich werde lernen ฉันจะเรียน Du wirst lernen เธอจะเรียน Er wird lernen เขาผู้ชายจะเรียน Sie wird lernen เขาผู้หญิงจะเรียน Es wird lernen มันจะเรียน So เราไปดูบุคคลตั้งแต่สองคน So เรามาดูของ Futur eins กันบ้างนะคะ มีใครบ้างก็คือตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนาะ Wir werden lernen พวกเราจะเรียน Ihr werdet lernen พวกเธอจะเรียน Sie werden lernen คุณหรือพวกคุณจะเรียน Sie werden lernen พวกเขาทั้งหลายจะเรียน So เราไปดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ ตัวอย่างของเรานะคะ ฉันกำลังจะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ เราสามารถใช้ประโยคดูตำแหน่งของประโยคดีๆนะคะ Ich werde Deutsch lernen นะคะ ฉันกำลังจะเรียนภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือยังไม่ได้เกิดขึ้น กำลังซื้อหนังสือกำลังเตรียมตัวนะคะ เนาะ โอเค Ich werde Deutsch lernen เนาะ โอเค so เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างค่ะ นั่นก็คือ perfect อดีตที่ใช้ในการพูดนะคะ เรียนเรียบร้อยแล้ว เรียนแล้วหรือจบไปแล้วนะคะ แต่ใช้ในการพูดนั่นเองเนาะ โอเค เราไปดูบุคคลกันค่ะ บุคคล หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่งคน หนึ่ง สอง และ สาม เนาะ Ich habe gelernt ฉันได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Du hast gelernt เธอได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Er hat gelernt เขาผู้ชายได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Sie hat gelernt เขาผู้หญิงได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Es hat gelernt มันได้เรียนเรียบร้อยแล้ว เราไปดู So เรามาดูตัวต่อไปค่ะ นั่นก็คือ perfect นะคะ ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนั่นเอง Wir haben gelernt พวกเราได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Ihr habt gelernt พวกเธอได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Sie haben gelernt คุณหรือพวกคุณได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Sie haben gelernt พวกเขาทั้งหลายได้เรียนเรียบร้อยแล้ว So เราไปดูตัวต่อไปกันบ้างค่ะ ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างตอนนี้ ตอนนี้เราไม่ได้ทำแล้ว เราไม่ได้เรียนภาษาเยอรมันแล้วนะคะ แต่เราไปซื้อของนะคะ นั่นก็คือ เออมันจบลงเรียบร้อยแล้วที่เป็นอดีตนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตอนเนี้ยฉันอยู่ที่ร้านขายของหรือฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่นะคะ ปัจจุบันคืออยู่ร้านขายของแล้ว เราสามารถพูดเป็นประโยคได้เลยนะคะว่าฉันได้เรียนภาษาเยอรมันเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือเรียนจบแล้วแล้วก็ตอนนี้ไปซื้อของแล้วนะคะ Ich habe Deutsch gelernt นะคะ ฉันได้เรียนเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะ Ich habe Deutsch gelernt เนาะ โอเค so.
ค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นรูปของ Präteritum นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเคยเรียนเรียบร้อยแล้วเคยเรียนนั่นเองนะ แต่ใช้ในการเขียนนั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ ich lernte ฉันได้เคยเรียนแล้ว Du lerntest เธอได้เคยเรียนเรียบร้อยแล้ว Er lernte เขาผู้ชายได้เรียนเรียบร้อยแล้ว Sie lernte เขาผู้หญิงเคยเรียนภาษาเยอรมันแล้ว แปลได้สองแบบนะคะ แต่ใช้เขียนเท่านั้นเนาะ Es lernte มันเคยเรียนแล้วนั่นเองนะคะ เราไปดูกันบ้างค่ะสองคนขึ้นไปนะคะ Wir lernten นะคะพวกเราเนี่ยได้เคยเรียนตัวนี้แล้วนะคะ lernten เนาะ Ihr lerntet พวกเธอเคยเรียนแล้ว Sie lernten คุณหรือพวกคุณเคยเรียนแล้ว Sie lernten พวกเขาทั้งหลายเคยเรียนแล้วนั่นเองนะคะ so ไปดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ เป็นอดีตเหมือนกันนะคะ ก็คือตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้เรียนแล้วเป็นอดีตนะคะ ปัจจุบันฉันอยู่ร้านขายของ คือฉันไปช้อปปิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราจะใช้ประโยคเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นการเขียนนะคะ Ich lernte Deutsch นะคะ ก็คือฉันเคยเรียนภาษาเยอรมัน ฉันได้เรียนเรียบร้อยแล้ว แปลเหมือนกันเลยค่ะ แต่พูดกับเขียนแค่นั้นเองนะคะ จากนั้นค่ะเราไปดูผสม So เรามาดูแบบผสมกันบ้างนะคะ ผสมตัวนี้เนาะเขาเรียกว่า Plusquamperfekt นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ในภาษาเยอรมันนะคะ แต่ในเรื่อง grammar ของเรามีเราควรจะรู้ไว้บ้างก็ดีนะคะ เวลาเราไปเจอเราจะได้ไม่งงนะคะ โอเค so เราไปดูกันค่ะ มีใครบ้างนะคะ Ich hatte gelernt ฉันเคยเรียนแล้ว Du hattest gelernt เธอเคยเรียนแล้ว Er hatte gelernt เขาผู้ชายเคยเรียนแล้ว Sie hatte gelernt เขาผู้หญิงเคยเรียนแล้ว Es hatte gelernt มันเคยเรียนแล้ว ตัวนี้สามารถเป็น er หรือถ้าเป็น der, die, das นะคะ โอเค so.
สองคนขึ้นไปกันบ้างค่ะ เคยเรียนแล้วเหมือนกันนะคะ ในรูปของ Plusquamperfekt ตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ Wir hatten gelernt พวกเราเคยเรียนแล้ว Ihr hattet gelernt พวกเธอเคยเรียนแล้ว Sie hatten gelernt คุณหรือพวกคุณเคยเรียนแล้ว Sie hatten gelernt พวกเขาทั้งหลายเคยเรียนแล้ว So เราไปดูตัวอย่างกันบ้างค่ะ ตัวอย่างของเรานะคะก็เป็นอดีตเหมือนเดิมนะคะ คือมันจบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ปัจจุบันแล้วก็อดีตนั่นเองเนาะ โอเค so ประโยคของเราตำแหน่งของประโยคดูดีๆนะคะ hatte อยู่ตำแหน่งที่สอง ich อยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง Deutsch อยู่ตำแหน่งที่สาม แล้วก็ gelernt อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ Ich hatte Deutsch gelernt ฉันเคยเรียนภาษาเยอรมันเรียบร้อยแล้ว หรือว่าได้เรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ So ich hatte Deutsch gelernt เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วนะคะว่า lernen ในปัจจุบันอนาคตและก็อดีตแล้วก็โครงสร้างของประโยคมันมีหน้าตาแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้เจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้าหรือชั่วโมงหน้าหรือวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ Tschüss.